ครัวครูนานะคะ วันนี้ครัวครูนามาด้วยรถพ่วงข้างวันนี้เป็นเมข้าวันนี้ไม่ได้เป็นครูเนี่ยมาเลยแล้วกันนี่ลูกกานี่ลูกกาเพ่แล้วนี่ของกินน่ากินทั้งเพ่เลยมาแล้วนี่มีแกง
อะไรอะคะ
โอ้ยไม่ใช่แกงอันนี้ต้มหัวอะไรคะ
อะไรอะคะอะไรอะคะ
เดี๋ยวค่อยบอกค่ะอย่าเพิ่งถามนะคะมีห่อหมกถึงมีห้องเครื่องดื่มมีน้ำเปล่าน้ำเพชรลำไยลำไรชาเย็นชาไรยังหมดเลยชาเขียวชาเกตมีหมดเลยนี่รถคันนี้นะรถคันนี้ถ้าว่าใครสนใจอยากจะมาซื้อกับข้าวเนี่ยเห็นรถคันนี้คือเรียกได้อยู่บ้านในทุ่งค่ะนี่ข้าวยำก็มีนี่เดือนบวชสาวข้าวยำได้แรงนี่ไม่จะต้องกินแกงอะไรมากมายนุ่มรังตอก็มีนี่นุ่มรังตอหรือว่าวัฟเฟิลอะค่ะวัฟเฟิล มีอะไรแล้วนี่นุ่มหวานนี่ม่วงแช่อิ่มก็มีนี่ ยังตั้งหลายอย่างของก็ เนี่ยคุณน่ะรับบทเป็นเมข้าวนี่นุ่มจีนก็มีนุ่มจีนกินเวลานุ่มเวลาก่อนเนื้อก็ได้แต่เราแวะเส้นกินร้อยนุ่มจีนนั่น สลัดสลัดได้มีเพ่นี่เลยแต่ เลยไปลาดเลยนี่ไปลาดไรเนี่ยรถนี่ก็คือเรียกกันเลยนุ่มไม่ได้ไม่รู้โบราณยังไม่ใช่ก็รู้จักนุ่มไม่ได้
บอลี่
นุ่มปอลีนุ่มปอลีนะคะนี่คือนุ่มปอลี อย่างนี้เลยแปลกๆไม่มี นี่นุ่มหวาน
สปาติเก
เนี่ยม่วงเมียว นี่ลูกน้องนี่ลูกน้องกันนี่ลูกน้องนะซึ่งนี่เนี่ยม่วงก็มี มาได้เลยนี่รถนี่เมื่อไรกะ เรียกเวชายได้เลยนะเดี๋ยวคุณอาจจะบอกว่าเมกาตัวจริงอยู่ทางนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเวลาเห็นของจริงคือไม่ใช่คนนี้เลยครับเดนนี่คนนี้เมกาตัวจริงแต่เห็นคือเรียกได้เลยมีทุกอย่างบนรถคันนี้นะคะเดี๋ยวออกก่อนออกไปกระโปรงติดออกไม่ได้